เพื่อนตื่นเช้ามาแล้วนะครับเอาน้องมาแขวนนะครับ แดกแดกบังจะแดกแล้วเหรอแดกแดกแดกโอ้ โอ้คูคูคู
ไม่ต้องถอดไม่ได้นะผมไม่ตังค์ไม่ใช่
โอ้สุดสวยมีความเป็นไปได้นะแถมไม่ตาไม่จะได้ รอจังรอจัง โอ้ โอ้ เอา เซอร์อีกเซอร์อีก กุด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 เขากุดกันทั้งบ้านแล้ว กุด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  นั่นดูดิ กุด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  เฮ้ย ไม่มีอะไรกิน ไม่มีอะไรกินไม่มีอะไรกินมะละกอนะครับ หนูให้สลามยัง เอี้ยงให้สลามยัง สามไม้กุ้มสามไม้กุ้มสามไม้กุ้ม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราเอาหนอนมาให้นะครับ ซึ่งเป็นหนอน กระบะเก่านะครับ ที่เหลืออยู่นะครับเดี๋ยวเราจะแช่น้ำก่อนนะครับมันไม่ได้เป็นหนอนที่เราเพาะอะไรแต่ว่าเราไปรื้อดูนะครับ คือว่ามันเหลือซาก เราไปรื้อดูเราเคลียร์ดูนะครับ ใต้อาหารนะครับมันเหลือเดี๋ยวเราจะแช่น้ำก่อนนะครับเราจะไม่ให้กินนะครับเพราะว่า กลัวมัน เนี่ยมันมีเชื้อแบคทีเรียเชื้ออะไรเนี่ย เด็กๆนะครับ เปิดน้ำนิดนึงนะครับ เปิดน้ำแช่ไว้ก่อน เปิดน้ำแช่นิดนึงก่อน เปิดน้ำแช่แป๊บนึง เปิดน้ำแช่นิดนึง เนี่ยเปิดน้ำแช่ไว้ก่อน เปิดน้ำแช่ไว้ก่อนนะครับ โอเค มีความเป็นไปได้ มันมีความเป็นไปได้ เด็กเด็กเด็ก เด็ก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  เด็กเด็กสวยมากสวยมากเด็กเด็กเนี่ยตอนนี้มันแข็งแรงนะ เด็กเด็กเด็กบังบังบัง บัง ไม่พูดเลย กุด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  หัวงอกแล้วแม่มันเพิ่ง งอนเพิ่งงอกหัวงอกแล้วเด็กบังเด็ก กุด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  เด็กบังเด็ก นี่นะครับเราแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ แช่น้ำไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะตักให้น้องกินนะครับ ตายมาแล้วโดนน้ำนะครับเดี๋ยวตักให้น้องกินนะครับ อ๋อตัวนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วนะครับ อ๋อให้น้องก่อนให้ใครให้น้องก่อนให้น้องก่อนให้น้องก่อนนะ ให้น้องก่อนโอ้ได้กินหนอนด้วย ขึ้นให้วันละ 2-3 ตัวพอนะครับไม่ต้องให้เยอะนะครับถ้าคุณให้เยอะเดี๋ยวน้องเขาไม่กินอาหารเม็ด คุณจะงานเข้านะครับ ต้องหาหนอนให้กินตลอดฮั่นแหละฮั่นแหละพี่เดอะ พี่เดอะฮั่นแหละฮั่นแหละ ได้กินนะอร่อยดีน้อง ขอบคุณยังขอบคุณยัง ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ ต้องกูดก่อน เดี๋ยวมึง แดกแดกจะแดกอย่างเดียวเอาแดกแดก แดกแดกอย่างเดียวชีวิตนี้แม่ง เอาแดกแดก โอ้ หนอนนกนะครับ แดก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  เดี๋ยววันนี้เราไปดูนะครับหนอนนกเป็นพ่อแม่พันธุ์โตแบบดำตัวดำกินตำลึงนะใบต้นใบตำลึงอ่ะ ยังพูดไม่ได้นะครับเสียงไม่ชัด อ้าวมึงเคลียร์ทิ้ง เคลียร์ทิ้งแล้วกูหาไม่เจอแล้วอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว ให้บังให้บังให้บัง มีความเป็นไปได้ อย่าเคลียร์ทิ้งมึงเคลียร์ทิ้งทำไมเบาๆตะกะชิบหาย กินอะไรกินอะไร เคลียร์ทิ้ง อร่อยไหมอร่อยไหม แดกบังแดกบัง แดกแดกแดก ขอบคุณยังขอบคุณยังขอบคุณยังหนูขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไม่รู้เรื่องผุด โอ้ แดกบัง แดกแดกบัง โอ้ต้องให้น้องนะ ให้น้องให้น้องเอาน้องเอาเร็ว ขึ้น หมดแล้วตัวสุดท้ายให้ใครดีวะ ให้สุดหล่อดีกว่า โอ้คนละ2ตัวนะครับคนละ3ตัวนะครับโอ้มีคนไม่ได้ตัวหนึ่ง ขอบคุณครับขอบคุณยังขอบคุณยังขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบ ตัวสุดท้ายนะครับหมดละ เอามา เมื่อกี้มันเป็นแมงลืมดูนะครับ เนี่ยวันละ2ตัวพอ ให้มันกินให้หายอยากนะครับ ให้น้องเขากินโปรตีนหลากหลายนะครับ อาหารเม็ด หนอนจากธรรมชาติจริงๆนะครับ ที่เราเพาะพันธุ์นะครับ หนอนเลี้ยงไม่ยากนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้หมอนอนผมเป็นแมงดำๆแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาใบเด็ดใบตำลึงมาให้กินนะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ แดกบังแดกบังแดกแดก กูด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  โอ้ดีใจดีใจ เอาจะเอียบจะเอียบละ แม่มีหงอนตุ๊บเดียวไอ้ห่า แดกบังแดกบัง เดี๋ยวเอาน้องไปแฝงหน้าบ้านแล้วนะครับ กูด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  ให้น้องมันเห็นเดือนเห็นตะวันบ้างนะครับ